สวัสดีค่ะอาจารย์ทุกท่าน วันนี้ตองจะพาอาจารย์มาพบกับการตั้งค่าส่วนตัว ฟีเจอร์ที่จะช่วยให้อาจารย์กำหนดการตั้งค่ามุมมองของระบบได้ตามความต้องการ อาจารย์สามารถตั้งค่ามุมมองระบบได้เอง ทั้งชุดสี ภาษา ขนาดตัวอักษร หรือซ่อนแสดงช่องข้อมูลก็ทำได้ทันทีค่ะ และที่สำคัญที่สุด อาจารย์สามารถเปลี่ยนรหัสผ่านในเมนูนี้เพื่อความปลอดภัยสูงสุดได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าการตั้งค่าส่วนตัวจะปรับเปลี่ยนมุมมองอย่างไรได้บ้าง ไปกันเลย
ก่อนที่เราจะเริ่มตั้งค่าค่ะอาจารย์ โปรดตรวจสอบปีการศึกษา และภาคเรียนที่มุมขวาบน ให้ตรงกับช่วงเวลาที่ต้องการตั้งค่ามุมมองระบบก่อนนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้ว คลิกบุคลากร เลื่อนลงมาในส่วนของการตั้งค่าและการกำหนดสิทธิ์ คลิกการตั้งค่าส่วนตัวค่ะ หน้าจอจะปรากฏสองแถบหลัก ให้เราเลือกตั้งค่า นั่นคือ หนึ่ง ตัวเลือกการแสดงผล และ สอง รหัสผ่านค่ะ แท็บที่ หนึ่ง ตัวเลือกการแสดงผล ปรับมุมมองระบบ มาเริ่มที่แท็บแรก ตัวเลือกการแสดงผล แท็บนี้คือห้องควบคุมสำหรับปรับแต่งมุมมองระบบ ให้เป็นสไตล์ของอาจารย์ ซึ่งมีให้เลือกปรับถึง สิบ รายการสำคัญค่ะ ชุดรูปแบบ สี อาจารย์สามารถเปลี่ยนชุดรูปแบบสีของหน้าระบบ เพื่อความสบายตาในการใช้งานได้ค่ะ ภาษา เมนูผู้ใช้งาน ภาษาที่ออกรายงาน และภาษาของข้อมูลเริ่มต้น ได้ตามต้องการ โดยเฉพาะหากมีผู้ใช้งานที่เป็นชาวต่างชาติค่ะ การแสดงผล ตัวอักษร และสีแถบรายการ ปรับขนาดตัวอักษรรวมถึงสีแถบรายการ สีพื้นหลัง และสีแถบเมนูหลัก ให้เหมาะสมกับมุมมองของอาจารย์ได้เลยค่ะ รูปแบบวันที่ เลือกได้ว่าจะให้การแสดงวันที่เรียงแบบเดือน วัน ปี หรือ วัน เดือน ปี ก็ทำได้เช่นกันค่ะ แสดงข้อมูลโดยซ่อนช่องข้อมูล สำคัญ รายการนี้สำคัญที่สุดค่ะ กรุณาตรวจสอบให้แน่ใจว่ามีเครื่องหมายถูก ติ๊กไว้เสมอไหม เนื่องจากจะทำให้การกรอกข้อมูล และบันทึกข้อมูลของระบบไม่ได้ค่ะ กรณีฉุกเฉิน หากอาจารย์พบปัญหาบันทึกข้อมูลไม่ได้ หรือช่องข้อมูลเปิดอยู่ตลอดเวลา ให้รีบเข้ามาตรวจสอบตรงนี้ก่อนเลยค่ะ เพียงแค่คลิกติ๊กถูกไว้ ช่องข้อมูลก็จะกลับมาทำงานได้ตามปกติทันที แท็บสุดท้าย รหัสผ่าน แท็บนี้มีไว้เพื่อเปลี่ยนรหัสผ่านการเข้าใช้งานระบบของอาจารย์เองค่ะ เน้นย้ำว่า อาจารย์จะต้องทราบรหัสผ่านปัจจุบัน และอ่านเงื่อนไขการตั้งค่าให้ครบถ้วนก่อนจะตั้งรหัสผ่านใหม่นะคะ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดในการเข้าใช้งานค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเมนูการตั้งค่าส่วนตัวที่ตองได้แนะนำในวันนี้ เมนูการตั้งค่าส่วนตัวช่วยให้อาจารย์กำหนดรูปแบบการใช้งานระบบทั้งมุมมองและภาษา รวมถึงช่วยเสริมความปลอดภัยด้วยการเปลี่ยนรหัสผ่านด้วยตนเองได้อีกด้วย เพียงเท่านี้ระบบของเราก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสอดคล้องต่อความต้องการของอาจารย์แต่ละท่านแล้วค่ะ ครั้งหน้าตองจะนำเรื่องใดในหน้าระบบ SISA มาฝากอีกนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องโปรแกรมโรงเรียน SISA Smart กันไว้นะคะ หรือหากอาจารย์ท่านใดมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อสอบถามเรามาได้ที่ข้อมูลในหน้าถัดไปได้เลยค่ะ